คิดว่าการเลือกตั้งครั้งหน้าเนี่ยมันจะไม่ใช่เป็นการเลือกตั้งที่ประชาชนมีความหวัง มันจะเป็นการเลือกตั้งที่เมื่อต้องเลือกก็เลือก
You know me little go คุณรู้จักผมน้อยไป
การเลือกตั้งมันจะไม่ใช่ตัวตัดสินว่าใครจะเป็นรัฐบาล แต่ผลจากการเลือกตั้งและการต่อรองหลังจากนั้นต่างหากคือตัวตัดสินว่าใครจะเป็นรัฐบาล เพราะฉะนั้นประชาชนแทบจะไม่สามารถบอกได้เลยว่าใครจะเป็นนายก
ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด คนไทยต้องเจออะไรบ้าง เศรษฐกิจตกต่ำ ค่าครองชีพสูง แผ่นดินไหว ตึกถล่ม มหาอุทกภัย ฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า สงครามชายแดน คอลเซ็นเตอร์ สแกมเมอร์ และกัมพูชา ทับซ้อนให้ยิ่งเลวร้าย ด้วยปัญหาทางการเมือง เปลี่ยนรัฐบาล ไร้ซึ่งเสถียรภาพ ปัญหามันรุมเร้า จนหลายคนมองว่าการเลือกตั้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า จะเป็นแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์ได้หรือไม่ หรือมันจะเป็นทางตันที่ปิดตายอนาคตของประเทศ จนเราต้องยอมรับว่าประเทศไทยคงมาได้แค่นี้ เพราะนี่คือการเลือกตั้งในรอบ สาม ปี หลังเราเปลี่ยนมาแล้วถึง สาม รัฐบาล แล้วสังคมไทยต้องเดิมพันอะไรบ้างกับการเข้าคูหากาบัตรเลือกตั้งในครั้งนี้ การแข่งขันการหาเสียงของเหล่านักการเมืองจะเปลี่ยนไปอย่างไร กลางสถานการณ์และวิกฤตที่แสนจะยุ่งเหยิง Breakdown อี พี นี้จะพามองไปข้างหน้า หาคำตอบก่อนที่เราคนไทยจะเข้าคูหากาบัตรเลือกตั้งในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า
ต้องเข้าควบคุมอำนาจในการปกครองประเทศ
เคยมีคนตั้งคำถามว่าประเทศไทยเข้าสู่ทศวรรษที่สูญหาย หรือ The Lost Decade หรือยัง
ดิฉันมั่นใจนะคะว่าเราจะสามารถทำให้ จี ดี พี ของประเทศโตขึ้น
มันหมายถึงห้วงเวลาที่ภาวะเศรษฐกิจเติบโตต่ำต่อเนื่องยาวนาน การบริโภคและการลงทุนซบเซา ปัญหาหนี้สินภาคครัวเรือนย่ำแย่ หากเราดูการเติบโตของ จี ดี พี ไทยเมื่อเทียบกับเพื่อนบ้านจะเห็นได้ว่าไทยเติบโตน้อยรั้งท้ายตลอด และมีแนวโน้มว่าไทยจะโตต่ำไปอีกหลายไตรมาส หากมองด้านการเมืองย้อนกลับไปราวสองทศวรรษ ก็อาจจะเรียกได้ว่าไทยเคยมีทศวรรษที่สูญหายมาแล้ว การเมืองไม่เดินหน้า เพราะตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด จนถึงเมื่อไม่นานมานี้ การเมืองไทยวนลูประหว่างการเลือกตั้งและการรัฐประหารมาโดยตลอด การเลือกตั้งหากไม่ถูกทำให้เป็นโมฆะ นายกก็ถูกศาลรัฐธรรมนูญตัดสินคดีจนต้องพ้นตำแหน่งไป มีเพียงการเลือกตั้งในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เท่านั้นที่ไทยมีนายกหน้าเดิมอยู่ครบวาระ นั่นก็คือพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
ที่นายกมีวันนี้ได้เพราะพวกเรา
แต่ด้วยข้อกังขาจากระบบเลือกตั้งที่ถูกมองว่าล็อกมงของคอสช.จนหลายคนตั้งคำถามว่าเสียงของประชาชนที่ออกไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งดูไม่มีความหมายหรือเปล่า ย้อนกลับไปสู่การเลือกตั้งสองครั้งล่าสุดภายหลังการรัฐประหารภาพการหาเสียงการออกนโยบายและขั้วทางการเมืองนั้นดูจะแบ่งเป็นสองฝั่งของฝั่งที่เอาลุงหรือพร้อมจะจับมือไปกับสามปอเหล่าทหารในคณะคสช.ที่เปลี่ยนโฉมมาเป็นนักการเมืองแต่การเลือกตั้งครั้งหน้านี้คำว่าสามปอและตัวละครที่เราเรียกว่าลุงและพรรคทหารนั้นจืดจางลงไปไม่ได้เป็นตัวละครหลักแล้ว
กลุ่มที่เชื่อมโยงกับการรัฐประหารปีห้าเจ็ดเนี่ยอย่างกลุ่มสามปอนะครับผมประวิตรประยุทธ์อะไรพวกนี้อาจจะอยู่เบื้องหลังก็ว่ากันไปแต่ในทางการเนี่ยมันไม่เหลือแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยในสามพรรคใหญ่ไม่ว่าจะเป็นพรรคเพื่อไทยพรรคประชาชนแล้วก็พรรคภูมิใจไทยเนี่ยต่างเป็นนักการเมืองที่มาจากการเลือกตั้งทั้งสิ้นนะครับผมเพราะฉะนั้นในเชิงการแข่งขันกันเนี่ยยุทธศาสตร์ในการหาเสียงที่บอกว่ามีเราไม่มีลุงการหาเสียงแบบนี้เนี่ยมันจะลำบากมากยิ่งขึ้นเพราะว่าศัตรูหรือขั้วตรงข้ามเนี่ยมันไม่ชัดเจนแล้วเพราะฉะนั้นการหาเสียงเนี่ยมันก็เลยต้องปรับพื้นฐานมาเป็นการหาเสียงเรื่องคุณภาพชีวิตแล้วก็การเปลี่ยนศัตรูคนใหม่นะครับถ้าเราสังเกตดีๆในช่วงหนึ่งปีที่ผ่านมาเนี่ยศัตรูคนใหม่คือประเทศเพื่อนบ้านนะครับผมแล้วก็กลุ่มสแกมเมอร์ที่อาศัยประเทศเพื่อนบ้านของเราด้วยเนี่ยนะครับผมด้วยเหตุเช่นนี้เนี่ยในทุกพรรคการเมืองในการเลือกตั้งครั้งนี้ก็จะหันมาเล่นเกมจัดการในเรียกว่าหันอาจจะหันไปทางขวามากยิ่งขึ้นด้วยการมองว่าจะจัดการปัญหาชายแดนยังไงจะจัดการสแกมเมอร์ยังไงพรรคที่เป็นเสรีนิยมหน่อยก็จะพูดเรื่องทุนเทาในขณะที่พรรคที่มีความเป็นอนุรักษ์นิยมหน่อยก็จะพูดถึงเรื่องความรักชาติการรักษาเอกภาพของดินแดนพวกนี้
จริงๆแล้วมันจะเห็นเป็นสองขั้วหลักนะสองขั้วหลักก็คือขั้วของพรรคที่ใช้ ค่าคุณค่าทางการเมืองนะคะแล้วก็เน้นนโยบายเป็นหลักนะคะซึ่งก็คือเพื่อไทยกับประชาชน นะคะกับอีกข้างหนึ่งเนี่ยก็คือเป็นพรรคที่ใช้การทำงานเชิงพื้นที่นะคะเรียกว่าบ้านใหญ่แล้วก็จะเป็นพรรคที่เน้นกระแสของการรักษาสถานภาพเดิมซึ่งอันนี้คือสองขั้วหลักแต่ว่าในสองขั้วหลักเนี่ยแบ่งเป็นสามค่ายนะคะมันก็เลยทำให้ประเด็นทางการเมืองครั้งหน้าเนี่ยอาจจะต้องรอดูใกล้ๆเลือกตั้งอะว่ามอตโต้ไหนสโลแกนไหนมันกระชับใจประชาชน
จากที่อาจารย์ทั้งสองได้กล่าวมาภาพหนึ่งที่เราจะเห็นได้อย่างแน่ชัดก็คือการหาเสียงที่ดึงกระแสชาตินิยมอนุรักษ์นิยมเราจะได้เห็นความรักชาติมากขึ้นซึ่งจริงๆแล้วมันก็เป็นเทรนด์ที่คล้อยไปกับกระแสโลกที่ในช่วง สี่ถึงห้า ปีที่ผ่านมาเสรีนิยมเฟื่องฟูขึ้นแต่มาวันนี้มันได้เทิร์นกลับมาเป็นขวาอีกครั้ง
ขอให้รักกันนะครับนะครับ ท่านจะไปร่ำไปเรียนที่ไหนมา เอาเข้ามาแล้วมาดูด้วย ว่าควรจะมาดัดแปลงอะไรยังไง แต่ไม่ใช่พยายามจะเปลี่ยนแปลงการปกครองระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข อย่าไปเอาความเป็นซ้ายจัดที่ไปเรียนมาแล้วดัดจริต
เหตุการณ์ที่เห็นได้ชัดในไทยคือสถานการณ์วิวาทะกับกัมพูชาที่ยกระดับเป็นการสู้รบถึงสองครั้งสองครา
แต่พอมันไปเสรีนิยมมากๆนะช่วงนึงเนี่ยเสรีนิยมโดนปราบโดนจัดการโลกมันก็หันมาทางขวามากยิ่งขึ้นอเมริกาได้ทรัมป์ขึ้นมาพม่าได้รัฐบาลทหารกลับมาประเทศไทยก็เช่นเดียวกันครับผมจากประเทศที่เคยพูดถึงเรื่องการปฏิรูปกองทัพนะครับผมวันนี้ไม่มีการพูดถึงแล้วยกเลิกเกณฑ์ทหารไม่ถูกพูดถึงแล้วเช่นเดียวกันเพราะปัญหาชายแดนที่เราปลุกปั่นกันเพื่อล้มพรรคเพื่อไทยตรงนี้สำคัญมากก็คือภายใต้บริบทของสังคมที่ต้องการล้มรัฐบาลเพื่อไทยคือนายกสองคนคือแพทองธารกับเศรษฐาเนี่ยได้ปลุกผีตัวหนึ่งที่น่ากลัวกว่าคือผีชาตินิยมขึ้นมาจากสถานการณ์เรื่องชายแดนระหว่างไทยกัมพูชานะครับผมแน่นอนความขัดแย้งมันเกิดขึ้นมีผู้เสียชีวิตจริงแต่มีกลุ่มคนใช้สถานการณ์ความขัดแย้งดังกล่าวมาช่วงชิงจัดการฝ่ายตรงข้ามทางการเมืองและมันอันตรายครับเพราะเมื่อปลุกผีชาตินิยมกลับมาแล้วเนี่ยเราคนไทยก็จะหาศัตรูตลอดเวลาเพราะฉะนั้นในการเลือกตั้งครั้งนี้เราก็จะเห็นบทบาทของพวกอินฟูฝ่ายขวาที่รับงานพรรคการเมืองเนี่ยมากยิ่งขึ้นเพื่อบอกว่าถ้าเลือกพรรคเราเท่ากับรักชาติเราเราก็จะเริ่มเห็นปรากฏการณ์นี้ในหลายๆพรรคแล้วแค่เป็นชาติในคนละเวอร์ชันกัน
การเลือกตั้งครั้งนี้แน่นอนว่านโยบายและยุทธศาสตร์จะเปลี่ยนไปจากครั้งก่อน แล้วคนกลุ่มไหนล่ะที่ทางพรรคตั้งเป็นเป้าหมายในการหาเสียง voter กลุ่มไหนที่ทางพรรคจะหวังคะแนน หากย้อนไปดูการเลือกตั้งสองครั้งล่าสุดจะเห็นว่าแต่ละพรรคเน้นนโยบายหวังกลุ่มเป้าหมายอย่าง First Voter หรือคนรุ่นใหม่เป็นหลักในการเลือกตั้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง คนกลุ่มนี้มีมากถึง เจ็ดจุดสามสาม ล้านเสียง คิดเป็นถึง สิบสี่จุดยี่หกเปอร์เซ็นต์ First Voter เยอะเป็นเพราะไทยไม่มีการเลือกตั้งมา แปด ปี และในการเลือกตั้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก็ยังมีถึงกว่า สี่ ล้านเสียง หรือคิดเป็น เจ็ดจุดหกเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ของผู้มีสิทธิ์เลือกตั้ง แต่การเลือกตั้งปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า สถิติล่าสุดของกรมการปกครองชี้ว่า ชาวไทยอายุ สิบแปดถึงยี่สิบ ปี ที่ถือว่าเป็น First Voter นั้น เหลือเพียง สองจุดสาม ล้านเสียง หรือเพียงแค่ สามจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น กลายเป็นว่าช่วงวัยที่มีจำนวนมากที่สุดคืออายุ สี่สิบเอ็ดถึงห้าสิบ ปี ที่มีถึงเกือบ สิบ ล้านคน มากถึง สิบห้าจุดสามสามเปอร์เซ็นต์ สูสีกับวัย ห้าสิบเอ็ดถึงหกสิบ ปี ที่ เก้าจุดแปด ล้าน หรือ สิบห้าจุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ ตัวเลขเหล่านี้มันก็สอดคล้องกับหลักประชากรศาสตร์ของไทยที่เข้าสู่สังคมสูงวัยแล้วนั่นเอง แต่นั่นหมายความว่านโยบายที่พรรคการเมืองจะนำเสนอจะเป็นนโยบายสำหรับคนรุ่นหลังไม่ใช่คนรุ่นใหม่หรือไม่
และนี่มันก็สะท้อนเหมือนกับสังคมไทยที่เป็นสังคมผู้สูงอายุ เพราะฉะนั้นก้อนที่คนจะพรรคการเมืองจะต้องไปขายอะทำนโยบายขายคือขายคนแก่ คุณขายเด็กอะแม้ว่าจะอยู่ในระดับที่เท่ากันนะ เด็กมันมีเปอร์เซ็นต์เลือกคุณน้อย เพราะฉะนั้นคุณก็ต้องไปขายคนแก่ แม้ว่า ขนาดพรรคประชาชนที่บอกว่าเป็นพรรคคนรุ่นใหม่นะยังต้องไปขายเรื่องแบบเบี้ยผู้สูงอายุกับคนแก่เลยเห็นไหมครับผมในขณะที่พรรคการเมืองอื่นแน่นอนแหละเขามีระบบเครือข่ายระบบอุปถัมภ์มีอสมมีกำนันผู้ใหญ่บ้านซึ่งคนกลุ่มพวกนี้ใกล้ชิดกับผู้สูงอายุที่อยู่แต่พื้นที่อยู่แล้วไม่ได้ไปทำงานข้างนอกเพราะฉะนั้นเนี่ยภาพของการเมืองเนี่ยความสำคัญของ first time voter อาจจะน้อยลงและความสำคัญของผู้สูงอายุและพรรคที่เขาเรียกว่าจะหาเสียงกับบุคคลที่อยู่ในวัยที่เป็น Gen X หรือ Gen Y ตอนปลายเนี่ยก็จะสำคัญมากยิ่งขึ้นนะครับ
ถึงอย่างนั้นหากรวม First Voter กับคนรุ่นใหม่ถึงอายุ สามสิบ แล้ว ก็ยังถือเป็นกลุ่มใหญ่ที่มีน้ำหนัก อาจารย์สิริพันธ์มองว่ากลุ่มนี้มีแนวโน้มจะเอนไปยังพรรคประชาชน แต่กระแสข้อพิพาทและชาตินิยมที่เข้ามาทดแทน ต้องจับตาว่าอะไรอยู่ในใจของคนรุ่นใหม่ แต่กลุ่มใหญ่สุดที่หลายพรรคหวังคะแนนนั้น คือกลุ่มคนที่ยังไม่ตัดสินใจ หรือพร้อมจะเปลี่ยนใจ
พูดถึงคนรุ่นใหม่เนี่ยจากที่เคยถูกประนามหรือตราหน้าว่าชังชาติ ตอนนี้ก็กลายมาเป็นคนรุ่นใหม่ที่แบบว่า <laughs> รักชาติชาตินิยมแรงก็เยอะมากเลยใช่ไหมคะกระแสทางการเมืองแล้วก็อารมณ์ทางการเมืองนี่แหละจะเป็นตัวตัดสินใจ ถ้าเกิดมองประเด็นของ generation เนี่ยกลุ่มคนที่เป็นประชากรมากที่สุดเนี่ยคือเป็น Gen X นะคะแล้วก็ถ้าเกิดรวมกับ Silent generation กับ Boomer เนี่ยอันนี้ประมาณ ห้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าคนกลุ่มนี้เองก็ยังเป็นกลุ่มคนที่ปัญหาปากท้องก็สำคัญ แล้วก็ความอนุรักษ์นิยม แล้วก็การมองเอ่อความสงบความมั่นคงก็คงจะเป็นหัวใจหลักของคนกลุ่มนี้ ดังนั้นถ้าให้มองในภาพรวมเนี่ยปัญหาความแตกต่างในเรื่อง generation อาจจะลดลง แล้วก็มีจุดร่วมร่วมกันบางอย่างมากขึ้นกว่าครั้งที่แล้วนะคะกลุ่มที่พรรคการเมืองจะให้ความสนใจมากที่สุดในการเลือกตั้งครั้งหน้าเนี่ยคือกลุ่มคนที่ยังไม่ตัดสินใจคือ undecided voters แล้วก็กลุ่มคนที่เป็น swing voters ที่ยังยังไม่แน่ใจแล้วอาจจะเปลี่ยนอาจจะเปลี่ยนจากสมมุติจากน้ำเงิน เป็นส้มจากส้มเป็นแดงจากแดงเป็นส้มบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะคะซึ่งถ้าถ้าเกิดเราดูจากโพลสำนักต่างๆเราจะเห็นว่าคนกลุ่มนี้เนี่ยมีมากถึงบางโพลก็ถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะประมาณ สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นกลุ่มตรงนี้ถ้าย้ายไปที่เลือกพรรคไหนเนี่ยพรรคนั้นก็จะชนะเพราะตอนนี้ยังไม่มีพรรคไหนที่ได้คะแนนเรียกว่าเด็ดขาดนะคะกลุ่มที่ยังไม่ตัดสินใจเนี่ยมันกระจายอยู่ในทุกๆ generation อันนี้คือเป็นสิ่งที่พรรคจะต้องจับอารมณ์ให้ได้ว่าประเด็นอะไรที่จะดึงคะแนนตรงนี้กลับมา
เอกนัฏพร้อมพันธ์ จุติไกรฤกษ์ สุชาติชมกลิ่น นิพนธ์บุญญามณี สมยศไพรด้วง สันติพร้อมพัฒน์ โกศลปัทมะ ศักดาวิเชียรศิลป์ รวมถึงบ้านใหญ่โคราช ตระกูลรัตนเศรษฐ์ที่ออกมาจากพรรคพลังประชารัฐมาพรรคใหญ่ ไปถึงวราวุฒิศิลปะอาชา หัวหน้าพรรคชาติไทยพัฒนาที่เป็นอดีตหัวหน้าพรรคไปแล้ว ทั้งหมดคือรายชื่อของนักการเมืองเบอร์ใหญ่ และสสในสังกัดที่ตบเท้าเปิดตัวเปลี่ยนสีเสื้อเป็นสีน้ำเงิน เพื่อเข้าร่วมกับพรรคภูมิใจไทยเพื่อเข้าสู่ศึกเลือกตั้งปี สองพัน ห้าร้อยหกสิบเก้า นี่ยังไม่รวมถึงนักการเมืองอีกมากมาย ทั้งจากใต้อีสาน แสดงถึงเป้าหมายจะปักธงทั่วประเทศ ซึ่งความพยายามนี้จะทำให้ภาพการเลือกตั้งในรอบนี้เปลี่ยนไปอย่างแน่นอน จากกระแสพลังดูด แสดงให้เห็นถึงความต้องการเป็นพรรคอันดับหนึ่งของพรรคน้ำเงินในครั้งนี้
คือถ้าโดยภาพใหญ่เนี่ยมองว่าสามพรรคหลักนะคะก็คือประชาชนภูมิใจไทยเพื่อไทยเนี่ยรวมกันเนี่ยใกล้สี่ร้อยนะคะอาจจะสามร้อยแปดสิบบวกลบได้เลยนะคะส่วนอีกร้อยหนึ่งเนี่ยก็ไปให้พรรคขนาดกลางและขนาดเล็กการจัดตั้งรัฐบาลอย่างไรก็ตามก็จะอยู่ในสามพรรคหลักนี้ซึ่งสิ่งที่เราเห็นปรากฏการณ์ว่าภูมิใจไทยพยายามดึงพรรคอื่นๆเข้ามาอยู่ภายใต้แบนเนอร์ของสีน้ำเงินไม่ใช่ให้กระจัดกระจายแล้วมารวมหลังเลือกตั้งเนี่ยเพราะว่าต้องการให้ตัวเองเป็นพรรคที่มาเป็นอันดับหนึ่งหรือใกล้อันดับหนึ่งมากที่สุดเพราะว่าถ้าเกิดการเลือกตั้งครั้งหน้าปรากฏว่าพรรคอันดับหนึ่งไม่ได้เป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาลก็จะไม่ได้เป็นนายกรัฐมนตรีคุณอนุทินก็จะเป็นแค่นายกรัฐมนตรีชั่วคราวสามเดือนสี่เดือนดังนั้นนี่คือความพยายามที่จะบอกว่าครั้งหน้าเนี่ยอย่างไรก็ตามพรรคภูมิใจไทยจะพยายามเป็นอันดับหนึ่งหรือถ้าเป็นอันดับสองก็จะเป็นอันดับสองที่ใกล้เคียงมากพอที่จะอ้างว่าฉันมีความชอบธรรมพอที่จะจัดตั้งรัฐบาล
วิธีการดูดสสก่อนเลือกตั้งไม่ได้เกิดขึ้นเป็นครั้งแรก กระแสของไทยรักไทยในอดีตก็ใช้กลยุทธ์นี้พาชนะการเลือกตั้งถึง สามร้อยเจ็ดสิบเจ็ด เสียง แต่สุดท้ายบริหารได้เพียงหนึ่งปี ก็เกิดการทะเลาะกันจากการแบ่งหลายกลุ่มก้อนในพรรคจนถูกรัฐประหารในเวลาต่อมา
พรรคภูมิใจไทยก็อาจจะกลับไปเป็นภาพเดิมเพราะว่าในอดีตเนี่ยเราเห็นพรรคภูมิใจไทยแถวตรงหัวหน้าพรรคพูดอะไรคนที่เหลือทำตามหมดเนี่ยเพราะว่าพรรคภูมิใจไทยมีศูนย์กลางอำนาจจุดเดียวเขาบริหารแบบ ซี อี โอ เขามีห้องประชุมห้องเดียวและสั่งการปุ๊บบ้านที่เหลือยอมรับฟังหมดแต่ครั้งนี้เนี่ยเขาเอาบ้านที่มีความคิดที่แตกต่างกันมากเกินไปนะครับผมทั้งอีสานทั้งเหนือล่างแล้วก็ภาคใต้นี่คือสามพื้นที่หลักที่ภูมิใจไทยพยายามจะเจาะเข้าไปแต่การที่คุณเอาบ้านที่มีลักษณะที่มันแตกต่างกันและนักการเมืองที่เป็นบ้านใหญ่พวกนี้มันย้ายพรรคทุกรอบที่มีการเลือกตั้งผลมันก็คือเขาคุณจะไม่สามารถที่จะควบคุมเบ็ดเสร็จแบบที่จะบอกให้ทุกคนแถวตรงได้ก็จะเริ่มมีพวกแบบตั้งกลุ่มก้อนออกมาต่อรองและหรือเป็นพวกที่อ่ะพูดตรงๆคือไม่ฟังเนวินไม่ฟังชาดาไม่ฟังอนุทินอ่ะพรรคภูมิใจไทยก็จะไม่เป็นพรรคที่เป็นแถวตรงเหมือนเดิมเว้นแต่จะมีสัญญาณพิเศษที่บอกให้ทุกคนแถวตรงตรงนี้อ่ะอีกเรื่องนึงแล้วแต่ถ้าเอาเฉพาะพรรคภูมิใจไทยโดยตัวเองเนี่ยคุณคุมบ้านใหญ่ที่มีเยอะขนาดนี้ไม่ได้หรอกหรืออย่างน้อยที่สุดคุณก็ต้องปรับตัวเองไปเป็นเหมือนพรรคเพื่อไทยที่เป็นพรรคที่มีมุ้งเล็กมุ้งน้อยเต็มไปหมดในพรรคอ่ะ
การเลือกตั้งครั้งนี้ถือได้ว่าเป็นอีกหน้าหนึ่งในประวัติศาสตร์การเมืองของไทย เพราะผู้มีสิทธิ์ลงคะแนนอย่างเราๆเนี่ยจะได้กาบัตรแบ่งเป็นบัตรสสและบัตรประชามตินอกเหนือจากหน้าตาผู้แทนและหน้าตาของรัฐบาลแล้ว เราจะได้เห็นว่าประเทศไทยใกล้ความจริงหรือยังในการแก้ไขรัฐธรรมนูญ
ถ้าประชามติแบบถล่มทลายแบบ หกสิบเปอร์เซ็นต์ อยากให้แก้รัฐธรรมนูญเนี่ยและสุดท้ายคุณได้รัฐบาลหลังจากนั้นเนี่ยรัฐบาลหลังจากนั้นก็ต้องมองว่าประชามติครั้งนี้คือ มันเป็น wake up call จากประชาชนคุณจะไม่แก้รัฐธรรมนูญไม่ได้นะถ้าคนบอกว่าอยากแก้รัฐธรรมนูญมากกว่าครึ่งประเทศแบบนี้ผมเลยเห็นว่าการทำประชามติครั้งนี้มันสำคัญมันจะช่วยกำหนดทิศทางของรัฐบาลชุดหน้าไปด้วยแต่ถ้าเปิดประชามติออกมาคนมามีส่วนร่วมน้อยหรือคนโหวตไม่รับเนี่ยผมมองว่านี่จะเป็นปัญหาใหม่ของการเมืองไทยเลยคือเราจะอยู่กับประเทศที่เราจะกลับไปเป็นยุคสมัยคล้ายๆพลเอกเปรมฮะสองห้าสองศูนย์ยุคแบบนั้นเนี่ยคือประชาชนใช้ประชาธิปไตยสี่วินาทีหลังจากนั้นก็รอว่าเขาจะแจกตังอะไรบ้างสิทธิเสรีภาพไม่มีการมีส่วนร่วมไม่มีและมันจะนำมาสู่ปัญหาของประเทศเราในอีกหลายๆเรื่องนะครับ
หนึ่งในเงื่อนไขสู่การเป็นรัฐบาลอนุทินด้วยการตกลง เอ็ม โอ เอ กับพรรคประชาชน คือการทำประชามติเพื่อเปิดทางให้เกิดการแก้ไขรัฐธรรมนูญใหม่ แต่และความโกลาหลได้เกิดขึ้นระหว่างการพิจารณาร่างรัฐธรรมนูญแก้ไขเพิ่มเติมที่หลายคนมองว่าพรรคประชาชนถูกพรรคภูมิใจไทยหักหลังละเมิด เอ็ม โอ เอ จับมือสวสีน้ำเงินโหวตให้สวมีอำนาจมากขึ้นและถึงขั้นชี้ชะตาการแก้ไขรัฐธรรมนูญได้เรื่องนี้อาจารย์ศิริพันธ์มองเลยว่าแทบไม่มีความหวังในการแก้ไขรัฐธรรมนูญรอบนี้
คิดว่ามีความจำเป็นอย่างมากที่จะต้องแก้รัฐธรรมนูญ สองพันห้าร้อยหกสิบ แล้วก็พูดเรื่องนี้มาตั้งแต่ทำประชามติ สองห้าห้าเก้า แล้วด้วย พอมาถึงจุดนี้เราจะเห็นว่าประเด็นที่เราอยากเห็นการแก้ไข รวมไปถึงกระบวนการของการแก้ไขเนี่ยมันถูกทำให้เจือจาง จนแทบจะไม่มีส่วนร่วมของประชาชน เรียกได้ง่ายว่าถูกไฮแจ็คอะแล้วที่สำคัญก็คือว่าตัวรัฐธรรมนูญเองเนี่ยได้สร้าง veto power คืออำนาจที่จะมาหยุดให้การแก้ไขรัฐธรรมนูญมันเกิดขึ้นไม่ได้ เราเห็นสวที่ยังจะต้องการ ให้ตัวเองมีอำนาจอยู่หลังการหลังการที่กรรมาธิการร่างรัฐธรรมนูญผ่านแล้วเนี่ยสวยังอยากจะคงอำนาจหนึ่งในสามเอาไว้พูดง่ายๆก็คือว่าต่อให้กรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญดีแค่ไหนถ้าสวไม่ต้องการเนี่ยเราก็ยังต้องไปขอใบอนุญาตใบที่สองจากสวอยู่ดีนะคะซึ่งตรงนั้นเราก็รู้อยู่แล้วว่าประเด็นของการการจะแก้ไขรัฐธรรมนูญให้มันก้าวหน้าขึ้นให้มีความเป็นประชาธิปไตยรองรับความขัดแย้งและเปิดโอกาสให้ประชาชนกลุ่มต่างๆมากขึ้นเนี่ยมันกลับไปอยู่ในมือของสวแค่หนึ่งในสามคือหกสิบเจ็ดคนดังนั้นณจุดนี้เนี่ยไม่ได้มองว่าเรามีความหวังมากนักอยากจะเสนอด้วยซ้ำไปว่าจะแก้รัฐธรรมนูญรายมาตราในมาตราที่เป็นประโยชน์จริงๆแล้วมาคุยกันแต่ละมาตราใช้พลังของสังคมเนี่ยให้สร้างความเข้าใจร่วมกันเพื่อสร้างแรงกดดันไปยังสวยังจะดีกว่าที่จะปล่อยให้เหมือนกับการเขียนเช็คเปล่านะให้ฝั่งสวกับสวสีน้ำเงินน่ะกับพรรคที่ผนึกกำลังกันเนี่ยในคุมเสียงข้างมากครั้งหน้า
ศูนย์วิจัย ที ที บี คาดการณ์ว่าเศรษฐกิจไทยปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า จะโตเพียง หนึ่งจุดหกเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น ฉุดเศรษฐกิจจนขยายตัวต่ำสุดในรอบ ห้า ปี ทั้งกำแพงภาษีที่ยังส่งผลต่อการส่งออกของไทย และแม้การท่องเที่ยวอาจจะยังพอโตได้ แต่ไทยเองก็เริ่มจะดึงดูดนักท่องเที่ยวได้ลดลงเมื่อเทียบกับประเทศเพื่อนบ้าน เรียกได้ว่าการเลือกตั้งที่เกิดขึ้นพร้อมปัญหารุมเร้าทั้งในและนอกประเทศมากมายก็เหมือนเป็นการเสิร์ฟความท้าทายให้ใครก็ตามที่จะมาเป็นรัฐบาลใหม่ต้องพิสูจน์ โดยอาจารย์ทั้งสองต่างมองตรงกันว่ารัฐบาลใหม่มีทั้งความท้าทายรออยู่ ไม่ว่าจะเป็นการแก้ไขรัฐธรรมนูญ ปัญหาเศรษฐกิจปากท้อง ความมั่นคงทั้งจากชายแดนและสแกมเมอร์ ภัยพิบัติไม่ว่าจะฝุ่นหรือน้ำท่วม และปัญหาทั่วไปในชีวิตประจำวันของประชาชน
กับอีกเรื่องหนึ่งก็คือการพาสถานะของประเทศไทยกลับมาให้เป็นที่ยอมรับของประชาคมโลกอีกครั้งนะครับว่าเป็นประเทศที่เปิดรับสันติภาพส่งเสริมการค้าชายแดนสร้างความร่วมมือในการจัดการปัญหาที่เกิดขึ้นระหว่างชายแดนไม่ว่าจะเป็นเขตเศรษฐกิจพิเศษไม่ว่าเป็นการจัดการปัญหาหมอกควันไม่ว่าจะเป็นเรื่องสแกมเมอร์คุณต้องจัดการด้วยสันติวิธีนะครับผมไม่ใช่ประเทศที่จะไปขู่คนอื่นเขาหรือเป็นประเทศที่จะไปลุกรานคนอื่นเขาเราไม่ต้องการประเทศไทยแบบนั้นนะครับเพราะว่าสันติภาพมันสร้างยากมากกว่าสงครามแล้วเราอยากให้รัฐบาลชุดใหม่เนี่ย เดินไปในทางนี้
ต้องบอกว่าหนักจริงๆคิดว่าการเลือกตั้งครั้งหน้าเนี่ยมันจะไม่ใช่เป็นการเลือกตั้งที่ประชาชนมีความหวังมันจะเป็นการเลือกตั้งที่เมื่อต้องเลือกก็เลือกแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยก็ต้องหวังว่ารัฐบาลจะอย่าใจจืดใจดำกับประชาชนอย่าเอาประชาชนเป็นตัวประกันอย่าเอาประเทศชาติเป็นเครื่องมือต่อรองทางอำนาจคิดว่าสังคมไทยอาจจะจะต้องอยู่ในภาวะอึมครึมไปจนกว่าจะมีปาฏิหาริย์บางอย่างเกิดขึ้นมั้งคะที่พูดแบบนี้คือเรายังไม่เห็นตัวแสดงทางการเมืองที่ยอมเสียสละตัวเองเพื่อประเทศชาติณวันนี้เรายังไม่เห็นนักการเมืองที่ออกมาพูดความจริงกับประชาชนว่าปัญหาเนี่ยมันคืออะไรทุกคนกลัวว่าพูดไปแล้วกระแสสังคมไม่ชอบคะแนนนิยมในการเลือกตั้งจะตกต่ำอย่างปัญหาข้อพิพาทชายแดนเนี่ยทุกคนก็พูดแค่ว่าเป็นเป็นเรื่องที่จะต้องจบแล้วก็ให้ทหารเป็นคนเข้ามาจัดการซึ่งคำว่าจบเนี่ยมันจบได้อย่างไรจบแบบไหนนะคะแล้วมันก็ผูกพันไปกับเรื่องเศรษฐกิจแล้วก็สหรัฐอเมริกาจะเข้ามาแสดงบทบาทอย่างไรเดิมพันหลักของการเลือกตั้งครั้งหน้าเนี่ยคือเราจะได้รัฐบาลที่มีความชอบธรรมทางการเมืองในแง่ของคะแนนเสียงที่ได้มาความเชื่อมั่นในความสามารถหรือจะเป็นแค่การจับมือเพื่อแสวงหาประโยชน์ทางการเมืองเท่านั้นเดิมพันครั้งหน้าของประเทศเนี่ยสูงมากแต่โดยส่วนตัวเนี่ยมองว่าเราตกอยู่ภายใต้การเมืองที่เป็นการละคร แล้วก็ใช้ประเด็นทางการเมืองเป็นเครื่องมือเข้าสู่อำนาจมากกว่าจะได้รัฐบาลที่ มีเจตจำนงในการแก้ปัญหาอย่างจริงใจ
การเลือกตั้งครั้งนี้มีเดิมพันที่สูงในความเปราะบางของประเทศไทยในตอนนี้ และก็มีนักวิชาการหลายคนที่มองว่าถึงแม้เลือกตั้งไปได้รัฐบาลใหม่ ความหวังก็อาจจะมีไม่มากนัก แต่เราผู้มีสิทธิ์มีเสียงก็คงได้แต่หวังว่าคะแนนของเราที่จะมีส่วนในการกำหนดผู้แทนของประเทศนี้จะมีพลังมากพอให้เกิดการเปลี่ยนแปลง และวันหนึ่งการเปลี่ยนแปลงนั้นจะทำให้ทั้งในด้านเศรษฐกิจและการเมืองของไทยไม่สูญเปล่า เป็นอีกทศวรรษที่หายไป